สวัสดี มาเห็นหน้ากันอย่างนี้ <coughs> หลวงพ่อทำให้หลวงพ่อคิดถึง หลวงปู่มั่น ที่หลวงพ่อไปอยู่กับท่าน4 ปี ในระยะ4 ปีนี่หลวงพ่อสังเกตตลอด ว่าท่านปฏิบัติยังไง ที่ท่านไม่ให้ขาดเลยนั่นคือ เดินจงกรม ท่าน หลวงปู่มั่นท่านจะเดินจงกรมจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย หยุดการเดินจงกรมไป 15 วันก็ ท่านก็มรณภาพ เพราะฉะนั้น ร่างกายของท่าน พร้อมด้วยสมอง จึงเพียบพร้อมบริบูรณ์ เทศให้ พระภิกษุสมณเณรฟัง ไม่ขาดตกบกพร่อง เวลาที่ท่านป่วยท่านลุกขึ้นไม่ได้แล้ว ก็อยู่ในประมาณสัก10 กว่าวัน ท่านก็เทศให้โยมฟัง ท่านจะแปลสภาพ พอเวลาเทศให้พระฟังเนี่ย บอกว่าออกมาทั้งตาขี้ตาทั้งหูขี้หู มันไม่สวยไม่งาม มีแต่มูดแต่คูด ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่ง ว่า มีแต่กระดูก ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งก็ มีแต่เผาเหลือแต่เถ้า ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งก็ บอกว่าดินน้ำลมไฟ พอเวลาโยมมาแล้วไม่ใช่อย่างนั้น อาทิกริยานางงามในเบื้องต้น มัชเชกริยานางงามในท่ามกลาง ปริโยสานกริยานางงามในที่สุด นั่นบอกว่ามันงาม ถ้าเทศในพระฟังก็ต้องเปื่อยหมดละ เทศในโยมฟังก็งามในเบื้องต้นคืออะไร คือศีล งามในท่ามกลางคืออะไร คือสมาธิ งามในที่สุดคืออะไร ได้แก่ปัญญา นี่งามแท้ๆ แล้วหลวงพ่อก็ช่างถาม พอเวลาท่านเทศเสร็จ เมื่อวานนี้หลวงพ่อบอกว่ามีแต่ขี้ทั้งนั้นออกมาสันตาขี้ตาสังหูขี้หูวันนี้ทำไมมันงามหมด ท่านก็บอกว่า แกไม่รู้จักอะไรเวลาที่ เรือ มันจะแล่นไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มันจะ วิ่งตรงไม่ได้ใช่ไหม ถ้าขืนวิ่งตรงก็ชนฝั่ง มันต้องเลี้ยวตามคลอง ไปพูดเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านบอกว่า โยมทั้งหลายงามทั้งนั้นเลยศีลก็งามสมาธิก็งามปัญญาก็งาม นี่คือว่าท่านจะต้องเทศน์ท่านจะเลี้ยวตามคลอง เพราะฉะนั้น คนที่ฟังก็เลยไม่จืด แล้วก็จำ อย่างหลวงพ่อนี่ฟังท่านวันแรก มันยังก้องอยู่ที่หูเลย เพราะอะไรเพราะว่าท่านรู้จักว่าเรือมันจะต้องวิ่งตามคลอง ไม่วิ่งตามคลองก็เดี๋ยวโยมไม่ใส่บาตรนะ มันต้องวิ่งตามคลองนะ ต้องลดตามคลอง เขาว่าสวยเราก็สวยแต่ว่า มันสวยด้วยศีล ถ้าไม่มีศีลถึงจะสวยแค่ไหนมันก็ขี้เหร่ มันจะสวยสมาธิถึงจะสวยแค่ไหนมันก็ เวลาโกรธเขาก็ทำหน้าเบี้ยว โยมเคยเห็นคนโกรธไหม หลวงพ่อเคยเห็น มันมาตวาดหลวงพ่อ เพราะเหตุใดถึงตวาด เพราะว่า เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยมันต้องรู้รอบบ้านนอกเนี่ยเขามาถามอะไรต้องตอบได้ ทีนี้เขาภรรยาเขาหาย เขามาถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ต้องตอบ ทีนี้มันไปถูกไอ้เบอร์นะ ไอ้เบอร์ที่ตอบไม่ได้นะมันอยู่เบอร์ 4ถ้าหากว่าจำแล้วมันอยู่เบอร์ 4ทีนี้คนนั้นมันมาถูกเบอร์ 4พอดี หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อตอบไม่ได้มันว่าไอ้หมาเลย นี่แต่หลวงพ่อก็นั่งเฉยเพราะเราไม่มีห่างสักอย่าง ก็อภัย เพราะฉะนั้น ในการที่จะแสดงธรรมะ เราก็จะต้องแสดงให้รู้จักว่ากาละและเทศะ คนเราเนี่ย จะต้องมีอยู่สองอย่างที่สมบูรณ์ และจะทำให้เกิดอยู่เย็นเป็นสุข สองอย่างที่สมบูรณ์นั้นคืออะไร เขาเรียกว่า สุขภาพกาย สุขภาพใจมีอยู่สองอย่าง สุขภาพกายได้แก่โภชนาหาร สุขภาพใจได้แก่สมาธิ เคยเรียกว่ามีธรรมะ ธรรมะนี่ทำให้สุขภาพใจ คนเมื่อมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจแล้ว คนนั้นจะมีความสุข จะเป็นคนโดยสมบูรณ์ คนที่เป็นคนโดยสมบูรณ์นี่เขาจะมีความสุขเพราะยืดหยุ่น ทีนี้พอเวลาเขามาด่าเราว่าหมาอย่างเงี้ย เราก็ว่าเราไม่มีหางซะละมันพูดผิดนะมันไม่ใช่พูดถูก เราก็จะไปโกรธมันทำไม แล้วทีนี้คนไม่คิดอย่างนั้น ว่าหมาเนี่ยมันดูถูกกันเนี่ยว่ากูเป็นหมาได้ไง ก็คิดไปอย่างนั้นแท้ที่จริงมันพูดผิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นกุศโลบาย ต้องมีถ้าไม่มีกุศโลบายแล้วสุขภาพใจก็หายาก ถ้าไม่มีกุศโลบายแล้ว สุขภาพกายก็หายาก สุขภาพกายเราต้องดูแล ไม่ใช่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยมันจะเป็นจะตายก็ไม่รู้ ข้าวก็กินบ้างไม่กินบ้าง อะไรอย่างนี้กินก็กินผิดกินถูกอะไร เดี๋ยวก็อ้วนเป็นตุ่มเดี๋ยวก็ผอมเป็นคางคก อย่างนี้มันก็ไม่ถูกก็ต้องเดินสายกลาง เพราะฉะนั้น การที่หลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่มั่น4 ปี หลวงพ่อยังเอามาเทศไม่หมดเลย เทศมาตั้ง50 ปีแล้วมาอยู่วัดธรรมมงคลเนี่ย52 ปีแล้ว ยังไม่หมดเลย ยังไม่ได้ครึ่งด้วย เพราะฉะนั้น หลวงปู่มั่นท่านจึง มีคนถามท่านว่า นี่หลวงปู่ อยู่ในป่าในดงคัมภีร์ก็ไม่มีหนังสือก็ไม่มีดู คัมภีร์ก็ไม่มีอ่าน แล้ว ทำยังไงถึงจะ ให้เป็น ปัญญาชนขึ้นมาได้ ไปอยู่ในป่าในดงนี่มันไม่มีหนังสืออ่านไม่มีอะไรไม่มีของแวดล้อม ก็ไม่รู้จะทำไมจึงจะเป็น คนที่มีสติปัญญาได้ หลวงปู่มั่นท่านตอบบอกว่าคนที่มีปัญญา ปัญญาจะอยู่ทั้งหย่อมหญ้า ไปหย่อมหญ้าไหนมีปัญญาที่นั่น คนที่ไม่มีปัญญานอนอยู่ข้างพระไตรปิฎกก็ไม่ได้อะไร ท่านก็เปรียบบอกว่าเหมือนอย่างสุนัขสุกร นอนอยู่ข้างพระไตรปิฎก มันก็ไม่ได้อะไรไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นคนที่ มีสติมีปัญญาแล้วอยู่ที่ไหนก็เกิดปัญญา เพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้จักรักษาตัวของเรา เราไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เราจะตาย แต่ว่าจะต้องมีอายุต่อไปเป็นธงชัยแก่ลูกหลาน ก็จำเป็นจะต้องมีสองอย่าง สุขภาพกายคือการเดินจงกรม สุขภาพใจคือ สุขภาพกายคือการบริโภคอาหาร ให้พอดีพอดี สุขภาพ ใจก็คือการทำสมาธิ แล้วทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ใช่เป็นของเหลือวิสัย เป็นของที่พวกเราจะทำได้ สามารถทำได้ทุกคน แต่จะทำหรือไม่ ถ้าหากว่าการเดินจงกรมไม่ดูมันจะประเจิดประเจ้อ มันไม่ประเจิดประเจ้อ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทำเป็นตัวอย่างแล้ว ตอนเช้า ในวันหนึ่ง เศรษฐี ชื่อว่า ยสกุลบุตร ยสกุลบุตรนั่นน่ะมันมีเงินนับไม่ถ้วน ไม่รู้กี่แสนแสนแสนล้านล้านล้านไม่ต้องนับกันแล้วมันมากโพด แล้วก็ไปหานางบำเรอเป็นผู้หญิง6,000 คนคนเดียว 6,000 คน มาอยู่ที่ปราสาท วันหนึ่ง ก็ลุกขึ้นมาโอ้โหตายแล้ว นอนหลับพวกนอนหลับเขาลุกขึ้นมาตอนดึก ผ้าหลุดผ้าลุยบ้าง นอนคลางบ้างน้ำลายไหลบ้าง โอ้ยดงผีดิบดงผีดิบ ท่านก็หนี บ่นไปเลยจะที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องที่นี่วุ่นวาย พระพุทธเจ้าได้ยินเข้าก็เรียก มาทางนี้มาทางนี้ที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวาย เพราะว่าพระพุทธเจ้าเดินจงกรมอยู่ตอนเช้า ตอนเช้าพระองค์ออกมาเดินจงกรมเนี่ย เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยอมรับ ว่าถ้าเดินได้วันละ 30 นาที รับรอง ไม่เป็นมะเร็ง นะรับรองด้วยนักวิทยาศาสตร์ด้วย อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นการเดินจงกรมที่หลวงพ่อ แนะนำให้ตามหลักสูตรสมาธิ หลักสูตรสมาธิก็มี ครูสมาธิ ชินสาสมาธิปุริสาสมาธิ คณสาสมาธิสักขสาสมาธิ อุตตมสาสมาธิไฮคลาสโอ้เยอะ ทุกหลักสูตร หลวงพ่อไม่ได้ทิ้งเดินจงกรมต้องเดินจงกรม เพื่อให้โยมได้มีสุขภาพดี นั่งเฉยๆอย่างเดียวนานจริง แต่ต่อไปแล้วสุขภาพมันเสีย เดินไม่ได้กระจอกงอกห้อย อย่างนี้เป็นต้น ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อย นั่งเอาเดินเอาพยายาม จะรักษาสุขภาพ ก็เรียกว่าสุขภาพดีกายสุขภาพ ภาษาอังกฤษเขาว่า physical health สุขภาพกาย แล้วก็สุขภาพใจก็ mental health เพราะว่าสุขภาพ ใจ เขาก็มี นักวิทยาศาสตร์เขาก็มีว่า จะต้องเดินแต่ที่นี้มันไม่เดินจงกรม มันเดินอะไรก็สุดแล้วแต่มันก็ได้เดินก็ ถือว่าใช้ได้ มันเรียกว่าบริหาร เรา อยู่เป็นชีวิตเนี่ย ถ้าเราบริหารถูก มันก็ อยู่ได้ความจำก็ไม่เสียไม่หาย อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าหากว่าเดินเปล่าๆอย่างเดิน30 นาทีเดิน30 นาทีจริง แต่เดินไปก็ฝันหวานไปอะไรต่ออะไร มันไม่ใช่เดินจงกรมมันเดินเล่น ไอ้อย่างนั้นมันจะไปเป็นพลังจิตไม่ได้ เพราะว่ามันไปตามอารมณ์ ทีนี้พอเดินจงกรมปั๊บเรานึกพุทโธ ทีนี้มันอยู่อารมณ์อันเดียว พอเป็นอารมณ์อันเดียวแล้วมันจะเกิดพลัง ถ้าอารมณ์มันไม่เป็นอันเดียวเมื่อไรมันเกิดพลังไม่ได้ สองคิดถึงลูกคิดถึงหลานเดินไปก็คิดถึงพ่อป้านาคิดถึงทรัพย์สินสมบัติคิดถึง เพื่อนมิตรคิดถึงเหล้าถึงยาถึงอะไรโอ้ย ไอ้ความคิดนั่นมันเป็นอารมณ์ ไม่เป็น พลังจิต พอเวลาเราเดินจงกรมนี่เรามีอารมณ์อันเดียว พุทโธพุทโธเกิดพลังจิตขึ้นแล้ว นี่เขาเรียกว่า mental health เรียกว่าพลังจิต พอเกิดพลังจิตก็แล้วพลังจิตมันก็ไม่ใช่ว่า หาย เพราะว่าพลังจิตเมื่อเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะยืนยงคงกระพัน ทำที่หนึ่ง พอทำที่สองก็ต่อสองเป็นสี่สี่เป็นแปดแปดเป็น16ร้อยเป็นพันมัน แล้วมันก็ไม่หาย ไม่หนีไปไหนภาษาอังกฤษเขาบอก not disappear ไม่หายไปไหน มันจะอยู่ในใจของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเดินจงกรมทีหนึ่งทีหนึ่งเนี่ย นั่งสมาธิทีหนึ่งทีหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดความหมาย เพราะว่า เราทำลายอารมณ์อารมณ์เนี่ย มันเป็นตัวที่ทำลายสมาธิ พอมันมาเป็นเจ้าของได้ในพุทโธหายไปไหนไม่รู้ คิดถึงวันนี้กูก็ต้องเอามึงให้ได้ มึงทำกูได้ยังไงกูต้องทำมึงมั่ง แล้วก็ หาพรรคหาพวก เนี่ยพวกเราต้องโจมตีมัน ไอ้พวกนั้นก็พวกเราก็ต้องโจมตีมันอีก คิดไปมันคิดอะไรคิดอย่างนี้พลังจิตมันจะมาได้ยังไง พลังจิตมามันก็ต้องมันนึกพุทโธแล้วมันเหลืออารมณ์อันเดียว พอเหลืออารมณ์อันเดียวมันก็เกิด พอเกิดแล้วมันก็สะสม ท่านทั้งหลายลองคิดดูอย่าไปคิดว่าหลวงพ่อพูดเล่นมันไม่ใช่ของเล่น คือว่า เมื่อเราก่อนเราทำสมาธินะมันก็เขาเรียกว่าอารมณ์เยอะแยะ นึกนู่นนึกนี่ภาษาอังกฤษก็ว่า overwhelm overwhelm เนี่ยมันล้นเหลือ มันมากมายอารมณ์มันมากมาย พอนึกพุทโธพับเนี่ยอารมณ์ overwhelm น่ะ เยอะแยะ หายไปแล้วมันเหลือพุทโธอันเดียว พอเหลือพุทโธอันเดียวเริ่มผลิตพลังจิตทันที มันจะอันเดียวอยู่นานเท่าไหร่มันก็ผิดนานเท่านั้นพลังจิตของเราก็เพิ่มเรื่อย เหมือนกันกับเราพอสะสมเงินเนี่ย วันนี้เราก็ได้500พรุ่งนี้เราก็ได้1,000ปรืนนี้เราก็ได้10,000เดี๋ยวก็ได้20,000เดี๋ยวก็ได้30,000เดี๋ยวก็ได้10,000ผสมไปผสมมาเดี๋ยวมันก็เป็นล้าน อย่างนี้ พลังจิตก็เช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลาย นางวิสาขาก็คนเหมือนกับเรานี่ แต่ว่าท่านได้สร้างพลังจิตตัวเนี้ย ให้เต็มเปี่ยมท่านก็ได้สำเร็จเป็นโสดาบัน ในเวลาที่ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าเพียง5 นาที นางวิสาขาเป็นคนสวยที่สุดในโลก เขาเรียกว่าปัญจกัลยาณี อย่างนี้ แล้วก็ มีลูกมากที่สุดด้วย แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากที่สุดด้วยเขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี แต่ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน วันหนึ่ง เขาพาลูกพาหลานแล้วก็มานับ ตัวเขาเองเขาได้ลูก20ลูก20คนก็ไปได้คนอีกคนละ20หลานอย่างมา 2,000 คนก็ไปได้คนละ20นับไปนับมาได้ 8,000 แล้วนางวิสาขาเลี้ยงทำยังไงถึงเลี้ยงไหวบุญบารมี เงินทองนับไม่ถ้วนเกิดมาเท่าไหร่ก็ไม่ยากไม่จน อย่างเนี้ย แล้วก็ไปสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าเรียกว่าวัดบุพาราม แล้วก็สร้างกุฏิหลังเดียว1,000 ห้อง หมดเงินไป27 โกฏ กุฏิซื้อที่ดิน27 โกฏ มาฉลองอีก27 โกฏ10 ร้อยเป็นพัน10 พันเป็นหมื่น10 หมื่นเป็นแสน10 แสนเป็นล้าน10 ล้านน่ะเป็นโกฏ อย่างนี้ พอเสร็จแล้วก็ฉลอง นางวิสาขาก็เต้นรำ เต้นรำพาลูกหลานเต้นรำ พระแขกเนี่ย เขาเรียกว่าปากจัดอยู่พอควร ก็ พอเห็นนางวิสาขารำเขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้า ว่าโอ้ย พระอริยบุคคลได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังเต้นรำร้องเพลงอย่างสบายเลย พระพุทธเจ้า ก็ตอบว่าไง บอกเขาไม่ได้ร้องเพลงโดยกิเลสตัณหาเขาร้องเพลงเพราะความสำเร็จของเขา เขาปรารถนามา500,000 ปีนะเขาเพิ่งจะสำเร็จวันนี้ ก็เพราะอาศัยการสะสมพลังจิตมา เพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนเหมือนกันนางวิสาขาก็เป็นคนเหมือนกัน เมื่อเราทำสมาธิเข้าไปสมาธินี่แหละที่จะช่วย ไม่จำเป็นจะต้องถึง500,000 ชาติก็ได้ จะสำเร็จเมื่อไรก็สุดแล้วแต่ สวัสดี